หาเป็นแบนมึง
สะอาดขึ้นจะตกใจแล้วเพี้ยนนะ
หุย ของข่อยอยู่หวังเก้าบ่เนี่ย
มาอยู่เด้
โอ้ย พอดีหาพ่อบ่เนี่ย
แต่มึงเก็บกับมันมึงเก็บกับมันนั่นใส่เวลาอาทิตย์หนึ่งมือ
อันตะเกียบอยู่ในตู้ก็มี
เก็บเรียบร้อยคือเขา
อ๋อเนี่ย มันขึ้นรูปเหรอมันคือว่าขึ้นนาทีเอา
เมื่อขืนบ้าเลยขืนแล้ว
อยู่ไส
มันล้อคน เขามาเนี่ย
ติ นี่ข่อยก็บ่เคยไหลเนาะ
เห็นป่ะน่ะ มีคนดูสองคนแล้ว
บ่ เชฟต้ากับเชฟเตี้ยนะคะกำลังทำชูชีนะคะ ใครอยากกินเชิญที่บ้านโพสีนะคะ บ้านยายหมอนนะคะ หมู่ 6ค่ะตำบลแกดำค่ะ
ไหลสดด้วย
ไล่สดไล่สด
ไหนวะมาแล้ว
ผู้ใดบุ
เจ้าเจ้าค่ะ เอาตอนชิมนะ
นี่คือนักชิมของบ้านนะคะ อากว้างๆค่ะ
จะใส่ไปเนาะเอ็ดไปจะแซ่บก็นั่นเด้อ
เอามือบังเนาะมันก็สิเหลือเห็นติ
เอาเห็นเดี๋ยวเบิ่งดูติ เอากวางกวางซิม กวาง
จะชิมอยู่
เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ
ไม่กินอันนี้
สวัสดีค่ะ
ไปไม่กินอันนี้ เอาอันนี้ดิซิมเลยซิมเลยจ้า อันนี้ดิ
ซุปนะ
เอาไว้ยังพันตีบนเนี่ย
สุกสีขาวสี
ยายแขก
ป้าดพี่น้องไอเตี้ยหลายหลาย
ไรวะ
เตี่ยมาเบิ้ง12คนเหรอ
ไล่สด
ครบ100คนจะแจกฟรีนะคะ มาเลยค่ะ มาเยอะๆนะคะ
เอออันนี้
เอามีแต่เล็บ
ไม่หมอที่ ร้องไหนอ่ะ
ถามเขาเขาก็บ่มีแล้ว
ตอบเขาน้ำตอบเขาน้ำเขาวงไหนตอบเขาน้ำ
ตอนนี้กำลัง1,200 คน
13 คน
พันกี่สองคนเนี่ย
มาค่ะมาค่ะ
ต้องสับเลย
เราจะแจกชูชีกันนะคะ
ต้องสับใหญ่เลย
เพื่อตับใหญ่ มัวเขาไหล
กดไลค์กดไลค์
มาค่ะมาค่ะ แชร์กันไปเยอะๆค่ะ
มัน
มากินทุกทีจะเป็นจะพาไปตัวเลยเอาละ
ปลามากินซูชิ
ที่รถ เอาไปให้น้องกัน
ทั้งตู้พนายเตี่ย
ฮะ
เอาไปให้น้องกินน้ำแน่กินได้บ่กิน
สันติสุข กินด้วยครับ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ครับ
มาหอย
สวัสดีครับผม
บ่ายโมงไหม
อะไรอาจารย์
บ่าย 2
เลย
นี่พลเอามาส่ง เอามาส่งบัง เอามาส่งบังบอลนะครับ
อ๋อ บางบ่อเหรอ บางบ่อเดี๋ยวไปให้ครับบางบ่อ เดี๋ยวส่งเคอรี่ไปให้นะ
<laughs> ดูการหั่นนะคะ
เห็นเบื้องตามแน่
หมดหมด
เออ
พ่นไฟเลยค่ะ
ดูนะคะมาสิ
ไม่มีเวลาจัดเรียงนะคะนี่คือเรียงแบบ
มา
หอมมากเลยค่ะ
ส่งกรุงเทพด้วย อ้อนรักจากใจ
นั่นยังนะ
แสดงว่า
ยกยังนะ
มายองเนส
เอาละโอ้เอิ้น
ฉันในตัวเขามาเบิ่งกันนะ
เรื่องไหนคือว่าเด็กเรียน
ปวนหมดยัง ฮะ ห่ออันเล็กอ่ะ ห่ออันเล็กอ่ะ
อันนี้สองถาดใหญ่แล้วนะคะ
ไทยตาเนี่ยนะ
ไม่ชอบเสื้อที่ใส่ครับ ใส่เซลซี ไหมครับ เดี๋ยวซื้อให้
ใครชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรวะดูดิ
สันติสุข
สันติสุข
ออกแถวว่า เซลซี่นะ
พี่จอทำขายเหรอ น่ากินจังเลย พรทิพย์ศรีจันทร์
ฟรีค่ะฟรี
เปล่าทำให้ญาติพี่น้องกิน
ทำเลี้ยงเด็กๆค่ะ
ทำเลี้ยงเด็กๆครับ
นี่ไอ้ลบบ่
บอกเพิ่นว่าทำบุญกฐินเลยเทศเลี้ยง เด็ก
เออพูดไว้
อ่ะไป
บอกไม่สาราบอกว่าเป็นเรา บอกเป็นเท่าไหร่สาราอะไร
อ่ะ
เออพูดแล้วมันมีสาระได้ไหม
อันนี้คือพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
แต่ว่าใคร ไล่สวัสดีสิ
ได้ก็เฮ็ดได้นี่จ้ะสายบ้านเฮาก็ได้แล้วนะ
มันลงทุนแพงหมดแล้ว ขายคุณหาบาทขายได้สิบ้า มัน
แค่ผู้อัดก็บ่ได้แล้ว
เออ
ถือไป
เอาอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้ขายมันนี่นี่แหละเตี้ย กูอัดแม่น้อยๆนึง
เอาเดี๋ยวจัดการเลย
มันคนละเกรดเนี่ย อันนี้มันเกรดดี
พี่เตี้ยเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
ใคร
สายฝน
อ๋อเปลี่ยนอาชีพแล้ว
เปลี่ยนนานแล้วบอกเลย
เปลี่ยนนานแล้วค่ะ
เปลี่ยนได้6 เดือนแล้ว
คนสวยค่ะ คนสวยประจำบ้านค่ะ
หวาน
น้องเกลค่ะ
เนี่ยอร่อยจริงๆ ตรงมาจากใต้เลยเพื่อมากิน
นั่งเครื่องมาเลย
นั่งเครื่องมาเลยด่วนจีไปรษณีย์จ้า
เขาบักตังไปใช่ปะมันไปเบิ่งเขาจุดพลุ
ไปบังโคม
เออมันคำเล็กๆอย่างเงี้ยเธอ
ไปบังโคม
ไปเบิ่งเขาจุดโค
โอเค
ยังไม่ได้
นะเขาจะจุดคมนี่ไป
ไปบ้านญาติ
ไปบังโคม
เขาไม่ลูกอ่ะ
เมียน
เอาอีกไหมหนู
ไปเบิ่งคมไป
ไหน
กระจอกเหรอ
ทำไมเขาจูดแล้วว่าแห้งเหรอดื้อ
กระจอกมากเลยอ่ะโอ้ยเลิกทำเลิกทำเก็บร้าน
ขณะนี้1,400คนแล้วค่ะ
400 คน
1,500คนแล้วค่ะ
เอาเลขหน้าใช่ไหม
สักคนแต่
นายแน่มากนะเอาละไทย14คน 15
อ๋ออรไทยคุณอรไทยมาเด้อมาเด้อ
เอ้ย เป็นไงวันนี้ขายยอดดีเปล่าวะอรไทย
นายแน่มาก
ยอดปังไหมปังไหมวันนี้
ข้าวหมดแล้วนะเน่เน่ข้าวหมดแล้วนะเหลือแค่นี้นะ
ข้าวหนึ่งหม้อใหญ่ค่ะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ กินทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
สีเขียวสี
นี่ไงนี่ไง
เขียว
อ้อน อ้อนรักจากใจส่งยันมาด้วย
อ๋อไอ
น่ากินจังเลย
โลดเหรอ มาเลยโลดมาหาสารคามโลด
แล้วมัน อ่ะอันนี้สีเขียว แล้วก็ไข่หวานใช่ปะ
เราจากใจสงสัยเมียมันเนี่ยเมียโลดไหม
พอแล้ว
โบ้เด้อ
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้
มันใจโลดอ่ะ อันนี้ก็ห่อเลย
ไม่ห่อไม่ห่อ
ไม่ห่อ
พอแล้วพอแล้วมันไม่มีใครกินแล้ว
เด็กไปไหน
โอ้ยมันจะกินหลายปันไดแล้วเนี่ย
มะยุรีขับรถมาเอาเพิ่ม
มันจะกินหลายปันได
มายุรีโอ้ยอายุเหรอโอ้ยเอามาให้น้อยอายุ
<laughs> ไม่พอกินน่ะข้าวหมด
ขับรถมาเอาเพิ่มมานะ ดีไม่ดีไม่รู้แต่หัวยุ่ง แต่ยุ่งหัวฟูเลย <laughs> ฟูอยู่แล้วค่ะ
เป็นคอนเซ็ปต์เป็นคอนเซ็ปต์หัวฟูคอนเซ็ปต์
เชฟเชฟเสือเชฟ
เสือเชื่อเซฟ <laughs> เชื่อเซฟ
safety ไม่ให้เลอะ
อันนี้คือกระดูกของปลาแซลมอนนะคะก็จะอยู่ในหม้อนี้ค่ะ
ทุกอย่างที่ส่วนมีคุณค่าหมดใช่ไหม
ที่เหลือเนี่ยไปตำส้มตำนะคะ
มา
เอากินกินกิน
เอาบาสบีมาซิมนะแต่ยายสิซิมไป วาซาบิ เอาพี่ปี บ้านที่มันทรงใส่น้ำมาแล้วบ่แม่
เธอไม่ ไอเนี่ยเธอไม่เอาน้ำออกก่อน
ก็เนี่ย นี่เดี๋ยว
อะไรนะ
สลายอ่ะไม่เอาน้ำออกก่อนไง
เหรอ
บีบน้ำออกก่อน
ไหนบอกจะมานนท์พะนะ โอกาสมีไว้ให้ยืน
โอ้ยเพื่อนนะ
หัวใจมีไว้ให้เธอ
เอ้ยออสยัง นนไปงานแจ๋วงานแจ๋ว ยังไม่ได้ไปกันนนท์ นนท์งานแจ๋ว ตอนนี้มางานบุญก่อน ทำบุญหาแม่ยาย เดี๋ยวทำซูชิเลี้ยงเขา
ยายทวดยายทวดแม่ยายกับยายทวด
แม่ยายยายทวดน้องแม่ยาย <laughs> สามคนเลย
กับตาทวด กระตาทวดมาดิ
ตาทวดอีก
ตาทวดทำไปแล้ว
เออ
รีวิวการกินแซลมอนนะคะ
รีวิวกันกินแซลมอนดิบๆนะคะ
เอาแลบดินออกมาเงี้ย
จิ้มปลาแดกด้วยนะ
โอเค
กินอย่างเงี้ยฟินกว่าเยอะ
โอ้
ต้อง
ย
พูดอะไรว่าสาครทรงทอง
สาของทองทองมาเด้อนะ
ผู้เฮ็ดก็ได้
แล้วกำลังรับชมพอดี
ให้มันค่ะ
มาเด้ อ
ผู้อึดปลาร้ากินเอารส
มาทำซูชิให้เด็กๆกิน
โบราณแม่เฮ็ดเห็ด
แต้วขอหน่อยนะ
พี่จ่าพี่น้องกินนะ
จ้าเอาเลยค่ะ
ไม่ได้ก็เฮ็ดได้
อร่อยกินเพื่อแล้วกินเพื่อแล้ว
<laughs>
ได้ ขอย่านก็มือดอก
ไข่กุ้งยั่วๆจ้า
มาไปยัง
นั่น
บอว่ากินปลาดิบ
มึงซิมึง
มือบอมาใส่วาซาบิต่างหาก
มึงซิมึง
บอ
ใส่อันออกดังเลยค่ะ
เดี๋ยวขอชิม
นี่ละอันดอกดังอ่ะ รีวิวค่ะรีวิวปลาแซลมอนเลยค่ะ
เดี๋ยวให้
ให้คุณยายนะคะ
คุณยายชิมนะคะ อ้าวเห็นบ่ มึงอายปะป่าบ่
เป็นยังไงบ้างคะ
บ่ออกวันไหน
นั่น
ใส่ไม่เยอะ
ใส่หน่อยหน่อยนึง
ใส่บ่หลาย
แซ่บถึงเบิ่ง แซ่บ
อร่อยค่ะยกโป้ด้วยค่ะ
ไปกินอยู่โรงแรมเขาให้กูกินคำเดียวด้วย กูแค่
<laughs> กินไม่แบ่งพี่นะว่า
ฮะคำละ50 บาท เพราะว่า
ไข่กุ้งค่ะ
น้ำเปล่าอีกปะ
เอาตัว
กินยัง
แบบนี้กินดิบๆมันเจ็บมันแสบ อันเอาอันนี้ใส่เย็นนะใส่ตู้เย็นเย็นได้ละใส่ถุงก็ได้
เขาก็ไม่กินหลายเด้เขาก็กินสี่คำ
เอาใส่ถุงเราใส่ตู้เย็นเย็นนะ
สี่คำ
เสร็จลงถังน้ำแข็งละถังน้ำแข็งทั้งพี่
ใครชอบไข่กุ้งเดี๋ยวจะห่อให้เยอะเลยเนี่ย
ใส่ถุงกันเด้อ
ถังน้ำแข็งทั้งนี้ แต้วค่ะแต้ว
ว่าให้หรือเปล่า แต้วชอบไข่กุ้งใช่ไหม
ชอบค่ะไข่กุ้ง ไข่กุ้ง
แม่หักสาหร่ายมา
ไข่กุ้งสุกบ่
เอาเป็นกลมๆอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ไข่กุ้งหรือไข่ปลาคาเวียร์
ไข่กุ้งครับ
ไข่กุ้ง
ไม่เอาไข่ คนทำนะครับ ไข่คนทำไม่เอา
ไข่กุ้งก็เอาไข่กุ้งสุกบ่
สุกสุกสุก
ถ้าพี่เห็นนั่นรถตำหุ้งรถ
อันเล็กๆห่อเยอะ
อันไหนเนี่ยล่ะ
ๆใช่ห่อเล็กๆแต่เยอะๆหน่อย ห่อจนข้าวหมดเลย
เดี๋ยวจักน้อยเขาเหลืองมาจากหุ่นเขาก็มัดผีมืดล่ะ เขาต้องแบ่งไว้
เอาใส่จานไป
ตอนนี้ รอเด็กอยู่ใช่ไหม
เราเด็กๆไปเวียนเทียนนะคะ
ไข่นี่ไม่น่าจะเท่าไหร่นะ เนาะ
อืม
ทำเป็น
ทำมันคำเหรอ
ข้าวปั้นอย่างเดียวดีกว่าเนาะ
อืม
หรือว่าจะห่อ
ใส่ตะไคร้นี่ไหมไข่กุ้งนี่ไหม
ตัวนี้อะ
ไม่ต้องก็ได้
แม่จะไม่ทำไมไม่ปั้นให้หมดอ่ะ
ก็ข้าวมันมีแค่นี้ไงก็เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
บ้ามันตันโลกมันต้องตันโลก
เสียงไฟไหน เสียงบักดังไปได้ยังไห้แทน
เก่งแท้ทำขายบอ ไหม
เสียงผู้ได้ไห้เสียงตาดิ
ไหม
ไหมที่ระดา
อยากตามอ่ะ
ใส่ไหมอ่ะ
เสียงเอียน
คู่ไหมเหรอ
เตยดิล่ะตา
คู่ไหม
คุณครูไหมเหรอ
เสียงไห้เสียงอีเตยดิน่ะ
อีเตยอีเตย เห็นปะเตย
เตยหรือนะจ๊ะ
แต่ว่ามันเสียงอีเตยค่ะ
เสียงอีเตยดิ
ไม่เห็นสื่อสาร
เสียงอีเตย
เอา
เสียงไห้
เป็นบาทปะล่ะ
เบิ่งว่าเป็นหยังเป็นหยัง
ขาแบบกระปุกถึงฮะ
โอ้
อ๋อ
ย มันเก็บนี่มันห่อนนี่ไปเบิ่งมันน่ะเอาแนวท่าให้มัน
ยายหมอนอยู่หน้าบ้านอยู่
แล้วก็ไปไกลอีกนะโอ้ยว่าบ่ให้จุดแล้ว เขาห้ามเรามันผู้ใด
มันแตกใส่ขามันเลยนะ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ
เขาห้ามบ่ให้
จอน มากิน กินบอซูซีละจอน
จับ ขังคุก
เอินเสียจอนแน่เนี่ย
จอนมาจอน ชูชิชูชิ ชูชิบ้านสารคามเด้อมัน
อยากมาพอแห้ง
อ่า
<laughs>
มาถึงก็
ฮะ
ตัวย้อนใส่ไก่ๆมันตกใจ
อ๋อ
มันอยู่แจงเขาจับเขาเลย หาเงี้ย
ไปไปลูกเอารถออก
เอารถออกแล้วลูก
ไปแจ้ง
ผู้ใดวะจกกระโปงใส่ลูกกู
จูดแบบว่ามันยืนไก่เขาก็เลยจูดนี่นะแบบว่า
อืม
มันก็จะ
มันก็ตกใจเนาะผู้ใด
ตกใจเนาะใครที่มาตกใจไป พอมันยังตกใจกันที่ล่ะ ที่ว่าตะลูก
เลยถามว่ามันถือบ่ล่ะบ่ถือ
กินน้ำแหน่ครับพะนะ
เตียงก็บ่ตกใจ
มาครับมาครับ
มาค่ะมาค่ะ
ชูชีนะครับเด้อ
จอนนี่ จอนนี่สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แนน
สูว่าซาไม่แดดหรอกคือแน่น่ะ
อีแนนมาสากับซันเดย์มาสาบ่ได้กินเด้อเพียเพียเพีย
ให้ไปน้ำกินมาเลย
เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไปให้มือมันมามันวะ
มาแบบมันอื่นมันพอแรงๆถึงมั้ง
แนนเขากินเขากินน้ำไปมันก็บ่ลูกไว้ เขากินเขากินน้ำก่อน
มันไปลักตัดลูกโค้มเขาว่า
เตยดึง มันขาดนะครับ
อยากไปเด้ก็มาตัว จอนนี้อยากมาเพราะแห้งกันยังไง
อยากมาค่ะมา
มันติด
เดี๋ยวสิไปส่ง
มันติด มันติดอันนั้น มันติดงานบุญคือกัน เขาก็เฮ็ดบุญหาพี่น้องคือกัน
เลยบ่ได้มา
อืม
ฮะ
เมื่อวานนี่แลนเล่นแลน ออกขุนแลนออกพี่แลนไปแลนมา
เมื่ออีกแล้ว
เหยียบกลางป่าตะ
กลางป่าปัก
จะดีไหมค่ะจะตีไหม
มันสิบักตักนะแดนอ้อมเตาอ้อมไปถวย
เกือบบ่ใส่เนาะ
เกือบบ่ใส่
ทำอีกครับก็ตัดมา
อ๋อ ขั้นให้หมด ขั้นให้หมด
คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ